สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมง ยี่สิบนาทีนะครับ ก็ พอร์ตนะครับลบอยู่เกือบพันเหรียญนะครับ ก่อนหน้านี้ลบไป สองพัน กว่าเหรียญแล้วนะครับ ผมก็ได้เติมเงินเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะครับ เติมเงินไป สี่พันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ จากก่อนหน้านั้นเติมแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมเนื่องจาก overtrade แล้วก็เบิ้ลล็อตนะครับ มันทำให้ ลองต้องรีบเติมเงินนะครับ เสียดายเงินแค่ ห้าพัน นะครับผมแล้วก็ต้องเอาเงินแสนเข้าไปซื้อนะครับ เพื่อพยุงพอร์ตไว้นะครับผม ตอนนี้ลบอยู่ อ่า หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ หรือว่า สามหมื่น กว่าบาทนะครับผม มาดูกันนะครับ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมง เอช หนึ่ง นะครับผม มาดู time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนแท่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับ ว่าจะลงต่อไหมหรือว่ากลับตัวได้นะครับผม อ่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ กราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มาดู time frame สามสิบ นาที time frame สิบห้า นะครับผมว่าสามารถยกตัวขึ้นได้หรือเปล่านะครับ นะครับ ตอนนี้ตลาดก็ลบ อยู่เป็น สิบ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Bitkub Binance นะครับ หรือ Bitcoin นะครับผม ตอนนี้นะครับต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าสามารถไปได้หรือเปล่านะครับ rebound ไปได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาสังเกตดูเส้น Stochastic นะครับ เอ็ม ห้า นะครับ ย่อลงมานะครับผมแล้วก็ตัวตรงนี้นะครับก็ย่อลงมานะครับผม ตัว สามสิบ นาทีก็อยู่ oversold นะครับ เรียกว่าต่ำมากแล้วนะครับผมอาจจะ up ขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็อยู่ล่างตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดสีเขียวนี่ยกตัวคือยกตัวสูงสูงขึ้น แล้วก็ตัดสีแดงก็จะยกตัวนะครับ เส้นข้างบนก็จะยกตัวขึ้นเช่นกันนะครับผมตรงนี้นะครับ จะยกตัวขึ้นเช่นกันนะครับนะครับ จะยกตัวขึ้นตามตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดดูสังเกตดูด้านล่างด้านล่างนะครับ ผมตรงนี้ถ้าเกิดตัดขึ้นนะครับ ก็กราฟนี้จะยกขึ้นไปนะครับผม มาดู time frame ของหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงก็อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งชั่วโมง นะครับ เอช หนึ่ง นะครับผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้ลบอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับผม มาดูอีก time frame หนึ่งสี่ชั่วโมงนะครับผมมาดู time frame day นะครับ ก็อยู่ติดดินมากแล้วนะครับผมก็สังเกตดูตรงนี้นะครับผมหนึ่ง หนึ่งตรงนี้นะครับซ้ายนะครับ ตรงนี้ลากขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ลากขึ้นไปเหมือนกันนะครับผม นะครับ time frame ลากขึ้นไปนะครับตรงนี้นี่คือแนวรับใหญ่นะครับอย่าให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดก็มีหวังพรวดลงเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับขยาย time frame หน่อยนะครับผมดูทางจากขวาไปซ้ายนะครับ ขวาไปซ้ายนะครับเนี่ยครับแนวรับนะครับ นี่คือแนวรับนะครับ ผมแนวรับใหญ่เลยนะครับ ผมอย่าให้หลุดนะครับ หลุดอันตรายมากเลยนะครับ ผมนะครับ ลงนะครับ ผม เดี๋ยวนะครับ ลบน้อยลงนะครับลบแปดร้อยดอลลาร์นะครับลบแปดร้อยดอลลาร์นะครับว่าสามารถพลิกกลับเป็นบวกได้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็จะ ต้องเอากำไรนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมลบไป สองพัน กว่าดอลลาร์นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเมื่อกี้นะครับผมต้องเอากลับให้ได้นะครับผมตอนนี้นะครับก็ลบน้อยลงนะครับผมหกร้อยดอลลาร์นะครับมาดูนะครับว่าสามารถที่จะ ลบได้น้อยกว่าเดิมหรือพลิกเป็นบวกได้หรือเปล่านะครับผมอาจจะต้อง cut cut นะครับผมเอาไม้กำไรนะครับไม้กำไรมา cut ไม้แดงนะครับผมก็เป็นการแบบแบบ cut ไม้ทิ้งนะครับผมเพื่อรักษา ไม่ให้ติดลบนะครับผมแล้วก็รักษา margin ไว้ให้หลักหลักพันหลักสามสี่พันหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถถือได้นะครับผมไม่แน่อาจจะถือไม้ล่างที่ดีที่สุดนะครับเพื่ออาจจะถือ run trend ยาวไปเลยนะครับเพราะคิดว่าอาจจะเป็นจุดต่ำสุดของของราคาที่บิตคอยน์ลงมาเกือบประมาณสิบวันแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ดูกันนะครับว่าสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ลบเจ็ดร้อยดอลลาร์นะครับผมนะครับเดี๋ยวรับชมด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันดึงขึ้นไปแบบนี้นะครับอยู่ตรงตรงนี้นะครับทุกไม้จะพลิกเป็นกำไรอาจจะบวกเป็นหลักพันดอลลาร์นะครับผมนะครับตอนนี้นะครับมาดูกันนะครับผมมาดูกันนะครับครับน่าจะมีข่าวอะไรไหมครับผมไปแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับ ราคานะครับราคาได้ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับกราฟนะครับก่อนหน้านี้นะครับผม ลบอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับผมก็มาอัดคลิปต่อนะครับเพราะว่ามันนานมากนะครับกว่าจะฟื้นขึ้นมานะครับตอนนี้บวกนะครับผม เก้าร้อย ดอลลาร์นะครับผมเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับถ้าเกิด หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็ สามหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไม้บนๆก่อนครับปิดไม้เสี่ยงก่อนนะครับ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับผมขออนุญาตปิดไม้บนๆก่อนนะครับ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับปิดแล้วนะครับปิดไม้บนก่อนนะครับเพราะมันเสี่ยงมากนะครับผม โอเคนะครับผมปิดก่อนนะครับทุกไม้ต้องเป็นเขียวนะครับไปแล้วครับ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับ หนึ่งพัน พันกว่านะครับ หนึ่งพัน กว่านะครับผมขออนุญาตปิดไม้ หลอด โอเคนะครับผมขออนุญาตปิดไม้ก่อนนะครับ โอเคนะครับบวกยี่สิบห้าดอลลาร์แล้วนะครับขออนุญาตปิดไม้บนๆก่อนนะครับตอนนี้ครับ rebound แล้วนะครับ rebound ขึ้นมาแล้วครับผมอย่างรุนแรงนะครับไปนะครับผมแท่งนี้นะครับสองแท่งนะครับผมทุบหมดแล้วนะครับผมทุบหมดแล้วนะครับทุบหมดแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผมพลิกขึ้นมาบวกแล้วครับผม หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผมจะปิดไม้ออเดอร์หนักก่อนนะครับผมไปปิดแล้วนะครับผมตอนนี้เก็บกำไรเข้าพอร์ตนะครับยี่สิบห้าดอลลาร์แล้วนะครับยี่สิบห้าสามสิบแปดดอลลาร์นะครับผมสามสิบแปดดอลลาร์ไปแล้วนะครับผมทุกไม้นะครับไปแล้วนะครับผมโอ้โหไปแล้วนะครับไปแล้วครับผมตอนนี้บวกนะครับบวกอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับผมจากที่ลบ สองพัน ดอลลาร์นะครับพลิกกลับมาบวกแล้วนะครับผมพลิกกลับมาบวกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไม้ออเดอร์ที่มันอยู่บนบนก่อนนะครับผมจะถือไม้ล่างไว้นะครับผมนะครับมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับมาดูครับ สี่หนึ่งชั่วโมงนะครับมาอยู่ครับ สี่ชั่วโมงนะผมไปแล้วนะครับตอนนี้ทุกไม้ทุกออเดอร์นะครับผมจะเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วนะครับผมของราคานี้นะครับผมนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้บวก หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับผม หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับตอนนี้เก็บกำไรเข้าพอร์ตไปสามสิบแปดดอลลาร์นะครับผม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมมาแล้วนะครับผม หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ จะไปได้กี่พันดอลลาร์ครับ ต้องมาติดตามดูด้วยกันนะครับผม เอายังไงดีครับ จะปิดเก็บกำไรครับพอร์ตเอา สามหมื่น บาทดีไหมครับผม กับเวลาที่เราคอยอยู่ประมาณ สามสี่ ประมาณสักเกือบ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับผม ตั้งแต่เช้านะครับผม มาดูด้วยกันนะครับ จะไปอีกไหมนะครับ จะไปอีกไหมนะครับ จะไปอีกไหมครับ ผมอาจจะปิดไม้บนตรงนี้ก่อนนะครับ จะปิดไม้บนตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมเผื่อครับย้อนกลับมานะครับผมนะครับ ผมอาจจะถือแก้ไม้ล่างๆตรงนี้นะครับผม น่าจะมีข่าวดีอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีอะไรออกมานะครับผม โอเคนะครับผมนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับปลอดภัยแล้วครับ พอร์ตปลอดภัยแล้วนะครับผม พอร์ตปลอดภัยแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ทุกไม้นะครับผมบวกไปแล้วนะครับผม เก็บกำไรครับพอร์ตสามสิบแปดดอลลาร์นะครับผม ยังไงก็จะปิดไม้บนนี้ก่อนนะครับ เผื่อย้อนกลับมานะครับผม จะปิดไม้บนแล้วถือไม้ล่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นราคาที่ต่ำที่สุดที่ผมได้เลยนะครับผมนะครับ ก็จะถือต่อไปนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากเลยครับ